สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาลงคลิปแบบ ภาพจอเต็มนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ลงแต่ ตามแนวยาวนะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่ ดูทีวีนะครับ ก็จะเห็นภาพนี้ก็จะชัดกว่านะครับ มาดูต้นไม้นะครับ ที่เห็นก็คือภาพเดิมๆนะ แต่ว่าถ้าเห็นว่าบุตรชมพูที่สวนนะครับ ซึ่งซึ่งเลี้ยงไว้เนี่ยนะก็ สวยงามนะครับ สวยงามตาม ตามการเจริญเติบโตของ ของบุตรชมพูนะครับ นี่ก็มันก็จะมีทั้งต้นที่ เพิ่งลงใหม่เพิ่มนะครับหมายถึงว่าเพิ่งเอามาเปลี่ยนกระถางให้ แล้วก็ต้นที่ ลงได้สักพักแล้วนะครับ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่อย่างเช่น ต้นนี้นะครับ ใบนี้สวยเชียวนะแล้วก็ มันก็จะมีไอ้พวกที่ทยอยนะฮะทยอยโต เนี่ยพวกนี้ทยอยโตนะซึ่ง ซึ่งจริงแล้วไซส์พวกนี้สามารถเปลี่ยนใส่เข่งเบอร์เบอร์ใหญ่ขึ้นมาได้แล้วนะแต่ว่าแต่ว่ายังยังไม่ได้เปลี่ยนหรอกครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ย มันก็ก็คงจะสวยดีนะครับ เพราะว่ามันเต็มอย่างอันเนี้ยเนี่ย เนี่ยใบใหม่เนี่ยยังสียังมามามาไม่เต็มออกสนิมสนิมหน่อยนะ นะคือ อาจจะ เรียกอะไร สีของ แอนแอนโท อะไรนะ แครันทินอยนะส้มส้มเหลืองชมพูอะไรมาไม่มาไม่เยอะนะครับ นั้นเข่งเข่งประเภทนี้นะก็คืออย่างเงี้ยต้นเนี้ยออกมาชมพูล้วนก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูใบใหม่ว่ามันจะ มีสีอะไรขึ้นมาไหมนะครับ มีสี ต้นนี้นี่ ลักษณะเนี่ยนะครับมัน มันไม่ค่อยยืดเท่าไหร่แล้วก็ทรงใบ ค่อนข้างจะ เสมอกันนะครับขนาดใบแล้วก็ความสูงก็ใกล้เคียงกัน แล้วก็ ปรากฏว่าก็มี มีแทงตัว หน่อขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้อันนี้ถ้าเกิดเป็นบางท่านอาจจะเรียกว่าเป็นพวกอะไรอะบุตรชมพูที่เป็น ไซส์เล็กนะครับก็คือไซส์ compact มันไม่สูงมากนะไซส์ไม่สูงมาก เพราะว่าเราเลี้ยงเนี่ย เราเลี้ยงเหมือนกันเนี่ยนะครับปกติเนี่ยเห็นว่าข้างๆเนี่ยจะจะต้นใหญ่เห็นไหม แต่มาตัวต้นนี้ก็จะเล็กหน่อยไม่ค่อยโตข้างๆก็จะสูง มีต้นนี้ที่มันดูแล้วเล็กๆลงนะครับ อันนี้ก็คือ พอเรามีหลายต้นเนี่ย นะครับเราก็จะสังเกตพฤติกรรมของแต่ละต้นได้ ก็เรียนรู้ต้นไม้ไปโดยการ อาศัยที่ว่ามีหลายต้น ต้นนี้ ใบใหม่ออกมาก็มีความด่างเพิ่มขึ้นนิดนึงเห็นไหมฮะเห็นความด่างไหม เนี่ยมีความด่างขึ้นมานิดนึงนะ ก็ถ้าเกิดเรามองว่าสีของพืชเนี่ย กับอุณหภูมิใช่ไหม เพราะที่ผ่านมาเนี่ยอุณหภูมิมันก็ มีเย็นอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ คำว่าเย็นนี่คือประมาณสิบห้าองศาถึงยี่สิบ แล้วก็ขยับมาเป็นยี่สิบกว่าแล้วก็ช่วงนี้เย็นอีกแล้วนะก็มันก็จะสลับไปสลับมา เพราะฉะนั้น กรณีนี้อุณหภูมินะก็มีผลกับการเปลี่ยนสีของของใบพืชด้วยนะครับ ก็ก็ไม่แปลกนะที่มันจะมีโอกาสที่มันจะสลับไป แต่ว่ายังไงซะละซะก็แล้วแต่ถ้าอุณหภูมิเย็นเนี่ยมีผลกับการ ให้สีชมพูของพืชแน่นอนนะครับก็คือถ้ายิ่งเย็นก็จะยิ่งสีสวย นะครับอย่างเงี้ย ลายใบอย่างเงี้ยนะครับสวยสวยงาม แต่ว่าถ้าเราชอบแต่ใบนี้มันก็ไม่แน่ว่ามันจะสวยตลอดเพราะว่าใบต่อไปมัน มันก็เป็นลายนี้นะครับลายนี้เนาะ เป็นลายนี้ แล้วก็มีเป็นลายแบบ ไม่ค่อยด่างให้ก็มี เพราะฉะนั้นไม้ไม้ด่างนี่บางทีเรา เราก็ซื้อเลือกเลือกดูที่มัน เอ่ออะไรอะราคาหรือพารา พอเหมาะพอควรนะอย่าอย่าอย่าไปยึดกับใบที่สวย นะเพราะว่าถ้ายึดกับใบที่สวยแล้วบางทีใบต่อไปมันอาจจะไม่สวยก็ได้นะมันไม่แน่นอนนะครับ ก็เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วก็ดูหลอดใหม่ดูใบใหม่ ส่วนใหญ่เราก็จะรู้ว่าใบใหม่เป็นยังไงแล้วก็โตไหมนะครับ อย่างเนี้ยต้นนี้ครับใบเนี่ยลายสวยเชียวอย่างกับอย่างกับอย่างลายอย่างกับบุญเหลืองเนี่ยเนาะ แต่ว่า ใบล่าสุดก็เผือกหรือชมพูมาเลยแต่ใบใบใบใหม่มาก็จะเขียวเขียวอยู่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้น คือเราได้เรียนรู้อะนะว่าใบพืชเนี่ยบางที มันมันไม่แน่ไม่แน่เสมอไปนะแล้วก็เลี้ยงไปอย่างเงี้ยด่างแต้มๆเห็นไหมเห็นไหมด่างนิดเดียว อันนี้ด่างก็ยังอุตส่าห์ด่างให้นะนิดนึง นะเดี๋ยวก็รอลุ้นต่อไปรอได้ไม่เป็นไรครับ อืม ดูโซนนี้ทีนี้มาดูลักษณะของใบช้ำเห็นไหม อันนี้ใบช้ำใบช้ำ ใบช้ำก็แสดงว่า เอ่อสันนิษฐานว่า เป็นจุดอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องตัดทิ้งนะแต่ว่าสันนิษฐานว่ามันอาจจะโดน โดนคือเวลาเราพ่นปุ๋ยนะครับปุ๋ยเคมีเนี่ยมันเป็นไปได้นะที่ว่า บางครั้งในการพ่นปุ๋ยอ่ะ เอ่อที่มันออกไปเป็นละอองเนี่ยบางทีบางบางส่วนมันจะเข้มข้นงั้นการละลายปุ๋ยนี่สำคัญนะ บางทีปุ๋ยมันละลายไม่สม่ำเสมอนะครับ บางจุดมันเข้มข้นมันก็ทำลายใบพืชได้เหมือนกันนะก็ต้องก็ต้องสังเกตแล้วก็เรื่องของแสงด้วย แต่อันนี้อันนี้สันนิษฐานว่าน่า เพราะว่าเนี่ยมันเป็นอยู่หลายใบเนี่ยเห็นไหมนี่ก็เป็น บริเวณโซนแถวๆนี้เนาะ เนี่ย ก็จริงๆก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ อะไรบางทีฝนมันตกค้างเรียกอะไรนะ ฝนน่ะมันตกแล้วมันค้างค้างช่วงอ่ะ เพราะว่าช่วงหนาวเนี่ยมันจะมีบางทีฝนมันตกลงมาก็มีนะแต่ตกปล่อยๆก็อาจมีผลทำให้ใบเสียได้ นะเห็นว่าโซนเนี้ยเป็นเป็นทั้งทั้งโซนนี้เลยที่เป็น นะนี่เป็น เออนี่อันนี้อันนี้คือเลี้ยงธรรมชาติปัญหาจะเจออย่างนี้แหละนะ ก็เดี๋ยวคงต้องตัดออกนะมันก็มันมันก็จะลามไปเรื่อยนะ ในการปลูกเลี้ยงเนี่ยนะครับ นอกจากเราจะลุ้นหลอดใหม่ให้มันให้มันให้มันชมพูเนาะ บางต้นเนี่ยเลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็เผือกนะอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ต้องมานั่งลุ้นนะว่ามันจะ มันจะอยู่ได้ไหมหรือว่ามันจะไม่ไหวนะนะมันจะมันจะไปไหนหรือเปล่านะครับ อ่าอันนี้ใบต่อไป เอาใบต่อไปด่างอยู่นะครับด่างอยู่ อ่าเราก็ดูทีละต้นทีละต้น เพราะฉะนั้นในการสังเกตต้นแต่ละต้นเนี่ยตรงนี้แหละที่มันคือ เรียกอะไร มันทำให้คนปลูกไอ้พวก ไม้ด่างเนี่ยมันเขาเรียกอะไรฮะมันมีความเพลิดเพลินนะคือได้สังเกตใบแต่ละใบ เราเรียกว่าลุ้นนะลุ้นใบมันไปแต่ละแต่ละใบอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยลุ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมออกด่างให้ อืม แม้กระทั่งพวกพวกนาคก็เหมือนกันเห็นไหม อันนี้นาคเหลืองสามสีกัดสีมาก็สวยดีใช่ไหมนี่ใบใบล่าสุด ก็ยังไม่กัดแต่ว่าเป็นริ้วๆนะครับเป็นริ้วๆเราก็ดูดูคุณภาพของสีใบมันไปครับ หรือแม้กระทั่งเจ้า อะไรครับเจ้านาคชมพูเห็นไหม อืมนาคชมพูเนี่ยใบนี้เป็นเป็นโซนเดียวที่มันมีเกิดไอตัวใบ อันนี้อาจจะแก้ด้วยการฉีดแคปเทนเออวันนี้ผมยังไม่ได้ว่างฉีดนะจริงๆน่าจะฉีดสเปรย์เบาๆให้มันหน่อยแต่ไม่ได้ฉีด อ่าตอนนั้นมาก็จะเป็น อันนี้บุตรชมพูที่ต้นนี้มีลักษณะพิเศษก็คือใบมันจะมีความบิดกลายนะครับบิดกลาย เราเห็นแล้วนึกถึงไอ้ประกายดาวกลายเนาะคือใบบิดๆแต่นี่เป็นเป็นชมพูเนาะ ซึ่งก้านมันก็จะเล็กเนาะมันก็นึกถึงไอ้พวกจันแดงนะแต่แต่ว่าอัตลักษณ์มันจะจะเป็นพวก เหมือนจันแดงนะครับจันแดงกลาย แต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปพูดให้ชัดเจนขนาดนั้นนะเพราะว่า บางที เออมันอาจจะเป็นไปได้ในหลากหลายรูปแบบ นะงั้นเราเลี้ยงไปเรื่อยๆด้วยความที่เราชอบเนี่ย สังเกตไหมจะมีใบอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย เห็นไหม ซึ่งซึ่งเอ่อเมื่อสองสามวันก่อนผมเพิ่งให้ปุ๋ยเคมีไปเนี่ยไอสิ่งที่ผมระวังคือปุ๋ยเคมีลักษณะนี้เหมือนกันนะ อืม มันมันมีผลนะ แต่ว่ามันมีผลส่วนน้อย แต่เนื่องจากเราเป็นไม้ใบเราไม่ต้องการให้มันเกิดสภาพที่ใบมีมีแผลมีตำหนิอย่างนี้ นะอันนี้เราต้องระวังนะครับระวัง เพราะฉะนั้นสังเกตว่าเวลาเราให้ปุ๋ยให้ยาอะไรเงี้ยต้องดูต้นไม้ด้วยว่า ว่าเขาเขาได้ไปแล้วเขาเปลี่ยนไหมถ้าเขาเปลี่ยนเนี่ยแสดงว่า หาสาเหตุให้เจอว่ามันเกิดจากอะไร เราจะได้ระวังไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวไม้มันจะไม่สวยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใบมันจะไม่สวย เนี่ย อันนี้ก็คือ โซนพวกชมพูนะแล้วพวกนั้นก็จะเป็นพวกเหลืองพีชผสมอยู่นิดหน่อย ส่วนนั้นก็จะเป็น อันนั้นก็สวยดีก็จะเป็น เจ้าอะไรนะฮะ ได้มาในนามของจันแดงคอมแพคนะมันก็เล็กๆน่ารักดีนะครับจันแดงคอมแพค อันนี้คลิปนี้สำหรับคนที่ชอบ ดูแนวในในทีวีนะครับมันก็จะกว้างหน่อยส่วนต้นนี้ นะ Java นะครับ เอส พี Java นะ แข็งแรงดีนะครับแข็งแรงดี นี่ก็อีกต้นหนึ่งที่สวยงามนะครับเป็นจันอินโดก้านแดง นะก้านสีแดง นะถ้าเกิดว่ามันออกมาเป็นสีขาวๆแบบนี้มันจะสวยนะให้มันเปิดขาวเยอะๆหน่อยจะสวยมากนะครับ ต่อมา เห็นไหมเราดูต้นนี้ใบเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมแสดงว่า มันมี มีเรื่องของระบบการกินอาหารมันไม่สมบูรณ์เนาะเนี่ยเป็นใบอย่างนี้ นะ แล้วทรงใบมันก็ มันแนวยาวๆแหลมๆอีกเหมือนกัน ทีนี้เราก็ลักษณะนี้ถ้าเป็นผมผมก็จะให้ให้มันกินดีขึ้นนะให้ปุ๋ยอะไรเงี้ยให้มันกินดีอยู่ดี มันจะได้ ใบใบใหม่จะได้สมบูรณ์ขึ้น นะครับ ต้นนี้โอเคอยู่สมบูรณ์ดีใบสวยเรียบร้อยนะครับด่างทุกใบสีสวย อ่าต้นนี้ นะ นี่คือใบนี่นี่คือใบล่าสุดอันนี้ใบก่อนรองใบก่อนรองก็เผือกแล้วใบล่าสุดก็สวยอยู่ อืม ต้นนี้ อ่าต้นนี้ใบล่าสุดมันไม่ไม่ติดด่างเนาะ นะครับไม่ติดด่าง เดี๋ยวรอรู้หลอดใหม่ เออเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับมันไม้ด่างมันมีโอกาส ไอเราเนี่ยอยากได้มันให้มันด่างทุกใบใช่ไหมแต่บางทีถ้ามันไม่ให้มาเนี่ย เราก็ต้องพยายาม สังเกตนะ ไม่ว่าหลายๆทฤษฎีครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย พี เอช ของน้ำอากาศความเย็น ความชื้น หลากหลายนะครับค่อยๆดูว่าเอ๊ะทำยังไงมันถึงจะ มันถึงจะเสถียรนะครับความเสถียรของมันเนี่ยจะได้มีนะ เห็นไหมต้นนี้เหมือนกันไหม ใบแรกๆเนี่ย มีลายมาใบใบเผือกเห็นไหม นะครับ เป็นใบเผือกมา ก็ก็เป็นอย่างนี้ธรรมดาเลยนะ อืม เราก็จะมีพวกต้น ต้นใหม่นะ ต้นใหม่ก็คือพวกนี้ เดี๋ยวจะรอรอให้เปลี่ยนเป็นกระถาง ใบเปลี่ยนเป็นเข่งใหญ่ นะครับเปลี่ยนเป็นเข่งใหญ่พวกนี้ นะ แล้วก็ คือเราเราก็เลี้ยงไปอันนี้ก็จะเป็นเดหลีเหลือง เดหลีด่างเหลือง เดหลีจักรพรรดิด่างเหลือง นะครับ ต้นนี้ต้นนี้ด่างขาว อืมส่วนต้นนี้ก็ ก็รอดูดูอยู่นะครับ เออ งั้นถ้าเราดูภาพรวมเนี่ย ก็ยังมีความ อะไรฮะด่างให้เห็นอยู่ เอ่อเนื่องจากต้นต้นบุตรชมพูที่เอามาเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเลือกแบบด่างแต้มไม่ได้เลือกด่างจัดเพราะฉะนั้น อืม มันจะค่อยๆเปิดถ้าอากาศมัน เย็นนะมีอุณหภูมิ เราเราก็รอไปรอให้มันเกิดใบใหม่นะครับ เพราะว่า ก็มันมีหลายต้นอยู่ที่เราเราเลือกที่มัน ที่มันด่าง นะสวยๆมาแล้วพอมาถึงเรามัน มันเกิดมาเป็นเผือกเลยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ เนี่ยอย่างอย่างต้นเนี้ย เห็นไหม ด่างเป็นแต้มๆเห็นไหม ด่างเป็นแต้มๆออกมาใหม่ก็ยังเป็นแต้มๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลองลุ้นดูนะว่ามันจะออกมาด่างไหมนะก้านก็ด่างอยู่ พวกนี้ด่างแต้มนะด่างแต้ม ผมจากประสบการณ์ก็มั่นใจว่าไอ้พวกด่างแต้มๆเงี้ยเดี๋ยวพอถึงเวลามันจะเปิดด่างมาให้อันนี้ก็เดี๋ยวคอยดูต่อไปนะว่ามันจริงจริงอย่างที่บอกไหม นะครับไม่งั้นนะไอ้พวกที่ด่างสวยๆนะพอมันพอมันโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยมันจะออกเป็นใบใบเผือกเนี่ยต้นใหญ่ นะเห็นไหม มันจะออกมาเป็นใบเผือกๆ นะครับหรือว่าฝั่งเนี้ยก็จะเป็นเผือกๆซึ่งพอมันเผือกถ้ามันเผือกอยู่สาม สามใบสี่ใบก็ต้องยกยอดแล้วนะต้นมันแก่ เดี๋ยวดูไปดูอีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งอันอันนี้อันนี้บุตรบุตรเหลืองนะแต่เป็นบุตรเหลือง ที่ตอนที่เห็นเนี่ยมันเป็นออกแดงๆก็เลยเอามาลงนะ เขาเขาขายยอดแล้วก็เอายอดเข้ามาลงนะก็โอเคสวยดีหน่วยก้านดีนะครับ นี้มาดู ชุดที่ ที่เลี้ยงอีกชุดหนึ่งแล้ว อย่างที่บอกมันด่างแต้มนะด่างแต้มเราก็ต้องรอหลอดใหม่ เห็นไหม เนี่ยหลอดใหม่ต้องลุ้นเดี๋ยวต้องลุ้นหลอดใหม่ อันนี้ อันนี้หลอดหลอดมันด่างแล้วเห็นไหมอันนี้ด่างแล้วไม่เป็นไร อันนี้ล่ะ อันนี้มีความด่างอยู่นะอยู่ตรงนี้ตรงนี้จะไปปลาย ต้นนั้นก็มีด่างไปปลาย เออแล้วก็ลุ้นมันไปอันนี้อันนี้คือคนเลี้ยงต้นไม้เป็นอย่างนี้แหละต้องลุ้น นะอันนี้ล่ะ อันนี้ก็มีความด่างอยู่นะเห็นไหมด่างอยู่ ก็ด่างดีนะ คือเปอร์เซ็นต์ด่างมันมีอยู่แล้วแหละนะก็ ก็เราก็เลี้ยง เลี้ยงต่อไปเรื่อยๆนะครับ เลี้ยงต่อไปเรื่อยๆ คือเราเลี้ยงจากต้นเล็กๆเนี่ยนะครับต้นหนึ่ง เจ็ดใบแดงอะไรเงี้ยแล้วมาลง เจ็ดใบแดงนะครับเจ็ดใบแดง อันนี้สำหรับต้นเจ็ดใบแดงถ้าใครสนใจก็มีแบ่งนะ ต้นที่แบบราคาเจ็ดใบแดง เพื่อเพื่อที่จะไปปลูกแบบผมอะนะครับลองเลี้ยงดูก็ได้คือถ้าเราเลี้ยงจาก ต้นประมาณนี้ไซส์อย่างเงี้ย ไซส์อย่างเงี้ยนะครับเจ็ดใบแดงเนาะ เงี้ยพวกเนี้ย เนี่ย เจ็ดใบแดงเราไปปลูกใส่เข่ง เปลี่ยนภาชนะนะครับให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ย พวกเนี้ยเจ็ดใบแดงเนี่ย เราก็เอามาปลูก ลงเข่ง แล้วเดี๋ยวมันก็จะโต นะค่อยๆเปิดสวยๆให้เรา นะครับเป็นเป็นเรื่องปกตินะเป็นไม่ใช่เรื่องที่แบบยากเลยสำหรับการเลี้ยง ไอ้บุตรบุตรชมพูนะ คือ ก็คือหลายคนจะกลัวว่ามัน มันอะไรมันไม่เปิดด่างใช่ไหมไม้ปราบเซียนอะไรเงี้ยบางคนก็จะคิดอย่างนั้น แต่แต่ที่ผมเดินให้เห็นแล้วเดินให้ดูแล้วมันก็ เปอร์เซ็นต์การเปิดด่างมัน มันมีอยู่อยู่แล้ว นะครับ มันไม่ได้แบบโอ้โห แย่จนขนาดที่ว่าเอามาแล้วเขียวอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ มันไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่า พอเราเลี้ยงมาเราจะเห็นเลยว่ามันมันเปิดด่างให้เรานะครับแล้วก็ ให้เราได้ชมนะความสวยงามของมัน นะทีนี้ถ้าอากาศยิ่งยิ่งเย็นเนี่ยมันยิ่งสวยนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นไม้ที่ ที่ ก็ถ้ามันเปิดด่างขึ้นมามันก็จะให้ความสวยงามให้กับคนที่ปลูกเลี้ยงได้ดูแล้วสบายสบายตาสบายใจ ทีนี้ถ้าเกิดเลี้ยงแล้วมันไม่เปิดด่างเราก็ ด่างแต้มอะไรเงี้ยเราก็เอาไว้ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาใช่ไหม เราก็ทำจำนวนหั่นหั่นชิ้นตาแล้วรอรอรอปี ปีหนาวหน้าอะไรเงี้ยนะครับเลี้ยงไป เอ่อด่างชมพู ก็ ส่วนใหญ่จะมีน้อยกว่าด่างไอ้บุษราคำเหลืองนะบุษราคำชมพูนี่มีน้อยกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุตรบุตรเหลืองนะที่มีเยอะฟูมินเยอะ ชมพูจะน้อยกว่าเขาหน่อย แต่ว่าคำว่าน้อยไม่ได้หมายความว่าตลาดอาจจะต้องการมากกว่าหรือน้อยกว่ามันขึ้นอยู่กับ ความนิยมของคนในในช่วงเวลานั้นๆเพราะว่าบางทีของไม่ค่อยมีแต่คนก็ไม่ค่อยได้เล่นก็มีเหมือนกันไม้บางตัวนะครับ แต่บุตรชมพูนี่ก็ ก็มีคนชอบอยู่นะเยอะอยู่ที่เขาชอบเล่นเนี่ยนะก็ก็ไม่แปลกนะเราก็เลยเลี้ยงเอาไว้ เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าเราเลี้ยงแล้วเราชอบเราก็เลี้ยงไปมันไม่ตุยใช่ไหมมันไม่มันไม่มันยังอยู่กับเราเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆมันก็โตก็เปิดใบสวยๆ ถึงวันหนึ่งนะครับถ้าเจอคนที่เขาชอบแล้วพาราหรือราคาเราไม่ ไม่ได้แบบ เอ่อหนักมากจนจับต้องไม่ได้ เดี๋ยวก็จะมีคนมาขอแบ่งไปมาซื้อไปเป็นเป็นปกติ ของการ แบ่งไอ้ตัวไม้ไม้ไม้ด่างเนี่ยแหละครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นคลิปลักษณะที่ผมจะลงภาพแนวให้ทีคนที่ชอบดูทีวีเปิดดูนี่ก็ไม่ไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้ทำนะ ภาคหลังก็จะเอาคลิปที่ ไลฟ์ในแนวตั้งแล้วก็ลงคลิปเลยแต่วันนี้ก็เรียกว่า เอาใจคนชอบดูทีวีที่แบบดูเป็นแนวตั้งนะครับ ก็จะได้เห็นภาพที่มัน ในมุมมุมมองที่ อีกมุมหนึ่งนะครับเป็นแนวนอนนี่แหละครับเพื่อเพื่อจะได้ดูแล้วสบายตาสบายใจเพื่อจะได้ชอบนะครับ งั้นก็ ฝากด้วยนะครับหากว่ามีใครชอบ พืชแนวนี้ก็สามารถ บอกเพื่อนๆที่ชอบเหมือนกันแล้วช่วยกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่า เอ่อตอนนี้ยอดวิวแบบก็พันกว่าแล้วแหละแต่ยอดชั่วโมงอ่ะตามกติกามันจะต้อง สี่พัน แต่ยังได้แค่ประมาณ สี่ร้อย กว่าชั่วโมงเพราะไม่ได้ขยันทำคลิป แต่เราก็อาศัยว่าเรา เราก็ทำแบบที่เราชอบนะไม่ได้ไม่ได้เน้นทำจำนวนชั่วโมงให้มันมาก เอาที่เราชอบทำ ว่างเราก็ทำ ถ้าไม่ว่างก็ ก็ไม่ต้องทำอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยปลูกเลี้ยงไป ตอนนี้มีต้นหนึ่งนะที่ผมจะชอบอีกต้นหนึ่งผมกำลังเล็งอยู่เนี่ยคือต้นนี้ มันจะดูสกปรกสกปรกหน่อยนะแต่ต้นเนี้ย เนี่ยผมเนี่ยผมชอบว่าใบมันเนียนตาทรงรูปอะไรมันมันสวยนะผมกำลังเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้มันอยู่เพราะว่า ในเบื้องต้นนะเข้าใจว่ามันคือมันคือจันแดงนะครับ จันแดงที่ใบมันจะแบบ ละมุนเนี่ยนะ สวยงามนะ เดี๋ยวได้รอเปลี่ยนกระถางแล้วให้มันโตแล้วมันจะได้ดูความสวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ไฟล์วิดีโอนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเดือนธันวา สำหรับไม้ที่เลี้ยงอยู่ที่สวนในแนวนอนสำหรับคนที่ชอบดูผ่านทีวีนะครับไม่ได้ดูผ่านมือถือ ก็ ขออนุญาตไปก่อนฝาก นะครับช่องนี้ไว้ด้วยละกัน ถ้าถ้ายังไงก็กดติดตามนะครับถ้าใครเจอกดติดตามนะให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อยอะไรก็ได้นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีปีใหม่สองห้าหกเก้าขอให้เฮงๆรวยๆ นะทุกๆท่านเลยนะครับสวัสดีสวัสดีครับ